ท่านประธานคณะกรรมการการจัดการแข่งขัน ท่านคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาจารย์ นักเรียน นักศึกษา และนักกีฬาทุกท่าน ด้วยท่านสมชายจันงามท่านนายอำเภอสว่างแดนดินติดราชการสำคัญเร่งด่วนครับ จึงมอบหมายได้ก็ให้กับผมเนี่ยได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในนะครับ หมากเหลืองเกมครั้งที่ ยี่สิบสอง ในวันนี้นะครับ ซึ่งความสำคัญของการจัดแข่งกีฬาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนนะครับ เพราะกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งสร้างคนนะครับให้มีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ นอกจากนี้กีฬายังฝึกให้ผู้เล่นกีฬานะครับ เกิดความรักสามัคคีในหมู่คณะ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยให้ซึ่งกันและกัน ซึ่งทางวิทยาลัยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดแข่งกีฬานะครับ คือการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และรู้จักความรักความสามัคคี ทั้งนี้มีการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาทุกประเภท การเดินขบวนพาเหรด การแสดง leader dance กีฬาพื้นบ้านครับ และเห็นว่ามี e-sport ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งใหม่สำหรับทุกท่านนะครับ ซึ่งจะมีส่วนช่วยเพิ่มทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนนักศึกษา ขอให้ผู้บริหารคณะครูนักเรียนทุกท่านนะครับช่วยกันส่งเสริมการแข่งกีฬาของวิทยาลัยเทคนิคเทคโนโลยีสว่างแดนดินให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ ในการนี้ก็ผมต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในการสนับสนุนการจัดแข่งขันกีฬาของวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินในปีนี้ ขอให้นักเรียนนักศึกษานักกีฬาทุกท่านนะครับ เป็นผู้เล่นกีฬาที่ดี ผู้ดูแลกีฬาผู้ดูกีฬาที่ดีนะครับเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะ
ขอกินไอติมขอกินไอติมสิบไม้สิบถ้วยคนเดียว
ผมขออวยพรให้การจัดการแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุทุกประสงค์ทุกประการนะครับ
เบิดล่ะ เบิดล่ะ
บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในหมากเหลืองเกมครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
ลูกๆเชิญลูกโป่งด้านประธานเลยครับ มาครับ
ปล่อย ปล่อยลูกโป่งให้ประธาน
เดี๋ยวถ่ายรูป ท่านกับท่านประธานก่อนนะครับ
พี่เต้ยปล่อยลูกโป่งให้ประธาน
พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ
ไปไหมมึงไปทานประธานไปไหม อ้าวอหย่างคือหลายทางแต่ อ้าว
ลูกโป่งขึ้นเราจะบรรเลงเปิดการแข่งขันเลยนะครับ ตอนนี้ ท่านประธานถ่ายรูปพร้อมกับคนถือป้ายพร้อมกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ท่านประธานได้ปล่อยลูกโป่งเปิดการ จัดการแข่งขันกีฬาสีภายในหมากเหลืองเกมครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไปลงภูพานหลวงหรือเปล่าคะ <laughs> ไปใช้แล้ว ว้าว
วันนี้เรามีพลุด้วยนะครับ
ผู้คือบ่มีเสียง ผู้คือบ่มีเสียง เอาไปต่อกลางคืนบ่ได้บ่
ให้ความอนุเคราะห์จาก นักการของวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดิน ปลอดภัยแน่นอนไปแล้วลูกโป่งไปแล้วครับโอ้โห อย่างสวยงาม
ไปโรงพยาบาลตู้สิงซะเนาะลูกโป่ง
นะครับ ปีนี้ขึ้นแบบ ไม่มีอะไรกันไม่ติดอะไรเลยปีนี้นะครับ
ไปโรงพยาบาลไว้วิทย์ซะเนาะ
ลำดับต่อไปครับเป็นการ ขอเชิญท่านประธาน
ยายตี ลูกโป่ง
เข้าที่
ลูกโป่งไปโรงเรียนเจ้าจะเอามาขึ้นได้เด้อ
พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ต่อไปครับเป็นการวิ่งคบเพลิง
ดีประตูสิหัวยายหนุ่นเด้อ
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงวันนี้
เอา เขาก็เฮ็ดดิ
นายณัฐวุฒิมหาพันธ์เกิดเมื่อวันที่สี่เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขออภัยครับ ตื่นเต้นปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีเป็นบุตรของนายสมคิดมหาพันธ์และเป็น
ใส่มันอยู่ใส่ มันอยู่ใส่
บุตรของนางดาวหวันประทุมมีประวัติด้านการศึกษา
เมื่อยอยู่เด้ อีหลีเอาเขาจะเอาเขาเพจต่อ
ระดับประถมศึกษาจบจากโรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัย
เมื่อยอยู่เด้ เราเราแบบเราไม่เอาเขาเข้าให้มันเลย
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
เขาจะได้ทำ
จากโรงเรียนชุมพลพลพิสัย และระดับ
มันอยู่ไหนวะ
ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช จบจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินปัจจุบันศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส
ปากกา
ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินแผนกไฟฟ้ากำลัง
ไปโต๊ะเฮือนไว้วิทย์เนี่ยไปคือโต๊ะเฮือนเจ้า ไปโต๊ะเฮือนเจ้าเอามาคืนเรื่อง
ประวัติด้านกีฬา ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นนักกีฬาฟุตซอลของจังหวัดหนองคายทีมชุมพลโพนพิสัยผลงานด้านกีฬาในปี
มันคือแลนคอย
หกสอง ถึง หกสี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทฟุตซอล ชายรุ่นไม่เกิน สิบหก ปี ปีพศ สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นนักกีฬาฟุตบอลสโมสร วิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดิน หรือปากัดเทอร์โบ ผลงานด้านกีฬาในปี หกห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทกีฬาไพรมิเตอร์ รุ่นไม่เกิน สิบแปด ปี และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ฟุตบอลลีก รุ่น ยู สิบแปด ที่จังหวัดสกลนคร และได้รับ รายการแข่งขัน ไทยมิเตอร์ รุ่นไม่เกิน ยี่สิบ ปี ในนามตัวแทนของโรงเรียนเดือวิทยาคาร
แม่แล่นไปไทย
และเป็นตัวแทนของอำเภอท่าบ่อ ตอนนี้เป็นประวัติคร่าวๆ ทั้งด้านการศึกษาและด้านการกีฬาของนายณัฐวุฒิมหาพันธ์ครับ
อีหลี เอามาเก็บดูอีหลี เออ ดื้ออีหลีปะ กี่
ทำการจุดคบเพลิงในวันนี้
อ่ะ ใคร เออปอไหนนะหนู โรงเรียนหนูปอไหนนะเล็ก เล็กๆหน่อยแม่น่ะตัวน้อยๆกว่าหมู่นะ อืมปสี่
ตัวเล็กๆกันนะ
คบเพลิงได้จุดเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือหนะครับ
ปสี่ น่ารักจังเลยแม่ไม่ให้ถืออันนั้นใหญ่ๆนะ
ต่อไปเป็นประวัตินักกีฬาอาวุโส
แม่เรียกไอติมมาให้น้องเขาก่อนได้ไหมคนเดียว
นายกรีธาวิชัยแสง เกิดเมื่อวันที่
อาวุโส
สิบสอง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี เป็นบุตรของ
ดากที่ไง
ร้อยตำรวจตรีทองใบวิชัยแสง และนางแสงเดือนวิชัยแสง เดี๋ยวให้ทั้ง ผู้ถือธงมาล้อมเลยนะครับ ในระหว่างที่อ่านประวัติครับ ในระดับด้านการศึกษา ประถมศึกษาจบจากโรงเรียนบ้านหนองดินดำ และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จบจากโรงเรียนเวงวิทยาคม และระดับมัธยมตอนปลายจบจากโรงเรียนสว่างแดนดิน ระดับปริญญาตรีจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ประวัติด้านกีฬาเป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลเปตอง สพปสกลนครเขตสอง ได้เข้ารับ ตัวเลือกในระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นตัวแทน ของกีฬา ฟุตบอลโรงเรียนแวงวิทยาคม รุ่นไม่เกิน สิบห้า ปี และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นตัวแทนของโรงเรียนสว่างแดนดิน ในกีฬาฟุตซอลรุ่นไม่เกิน สิบแปด ปี ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ เป็นนักกีฬาสโมสรบ้านกันเอง เอฟ ซี ในการแข่งขันในมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนคร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เป็นตัวแทนฟุตบอลของค่ายสุรนารี เข้ารับรายการในรายการแข่งขันกีฬากองทัพบกปี หกหนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ เชิญกีฬาอาวุโส กล่าวคำปฏิญาณ และคนที่อยู่เป็นนักกีฬาสมัครเล่นกล่าวตามนะครับเชิญครับ
ข้าพเจ้า นายกีทาวิชัยแสง
นางสาวสุนิสาโคตรลง
ขอประกาศตนไว้ณที่นี้ว่า
ขอประกาศตนไว้ณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้าคือ
ข้าพเจ้าคือ
นักกีฬาสมัครเล่น
นักกีฬาสมัครเล่น
และขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา
ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
อันแท้จริง
อันแท้จริง
เสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณครับ และแนะนำต่อไปนะครับก็จะเป็นการเตรียม พีสวนสนามเดี๋ยวให้ทุกคนเตรียมความพร้อมในการสวนสนามก็จะเริ่มจากสีเขียวสีฟ้าสีชมพูและสีแสดตามลำดับนะครับก่อนที่จะสวนสนามตามสีก็จะเป็นส่วนกลางก่อนและคณะครูนะครับ เตรียมสวนสนามเคารพ ประธานและแขกผู้มีเกียรตินักกีฬาทั้งหมดตรง เชิญนะครับ เราจะไปตั้งแถวจากด้านนู้นครับ โอเค
เป็นทุกอย่าง เอาละบอดี้
ป้ายวิทยาลัยนะครับเป็นดาวเดือนนางสาวปณิดานันทศรีและนายอนุชา ป้ายหมากเหลืองนางสาว ธีราภาและนางสาวอรัญญา ต่อด้วยพานพุ่มและขบวน ของอบทเป็นคำขวัญของ วิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินนะครับ มุ่งเน้นคุณธรรมก้าวล้ำทางการศึกษาพัฒนาเทคโนโลยีและป้ายรณรงค์ ตามด้วยอบท นะครับตัวแทนอบทเป็นธงอบท และเป็นธงทั้งสามธงจะมีธงชาติธงขาวแดงและก็ธงสีเป็นตัวแทนจากรอดอ ของสว่างแดนดินต่อด้วยคณะครู บุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัยครับ โอเคครับสีแรกเป็นสีเขียว คนที่ถือป้ายสีเป็นนางสาวจามจุลีมโนมัย ธงสีครับนายณัฐอาจมนตรีดรัมเมเยอร์มีด้วยกันอยู่สามคน นางสาวบดินทิดาอุทุมราชนางสาวมิ่งกมล สาธุการและนางสาวชักนันยาปักศรี นี่เป็นเล็กๆน้อยๆครับอ่า โอเคสวยงามมากครับ ป้ายผู้นำเชียร์ และก็เชียร์ลีดเดอร์นะครับประกอบด้วยนางสาววิริยาดา นางสาวชนทานนางสาวชลิดา นางสาวปรินดาและนางสาวจันทิมาครับ โอเคสวยงามมากครับ ต่อไปครับคนที่ ถือป้ายมณีนาคาบันเทิงศิลป์โอ้โห มาในตรีมหมอลำอันนี้เป็นเขาเรียกเป็นหมอลำ หมอลำทำนอง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และขบวนแฟนซีมีพญานาคมีกบและ ซุปเปอร์ฮีโร่ เป็นอะไร <laughs> โอ้โห อันนี้เป็นจริงๆหรือการแสดง อ๋อเป็นการแสดงนะครับ
รถแห่รถแห่
ต่อด้วยขบวนนักกีฬา ของสีเขียว
ยกสูงสูงโลกยกเท้าสูงสูง
สีเขียวมณีนาคานะครับ ทุกคนนี้ ตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างดีในวันนี้นะครับหน้าตาชื่นมื่น
ยกสูงสูงบอกน้องยกสูงสูง
ต่อด้วยคณะสีฟ้าครับ คนที่ถือป้าย สีของสีฟ้าเป็นนางสาวนิชาภาอโนนาม
แม่บอกมันยิ้มหน่อย
และธงสี นายกาลัญญภาพแก้วดีดรัมเมเยอร์สามคน ประกอบด้วย นายสลัญยู นางสาววันนิดาและนางสาวทิพย์ตะวัน สดสวยมากครับ เป็นการซักซ้อมมาอย่างดี ป้ายคอนเซ็ปต์ผู้นำเชียร์ นายสรวิทย์
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มยิ้ม
และนางสาววัชรีพร ผู้นำเชียร์เชียร์ลีดเดอร์นางสาวตะวันภูกำเนิด และต่อจากนี้ท่านประธานจะได้พบกับการแสดงของ leader dance นะครับ อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆต่อด้วยป้ายคอนเซ็ปต์ครับฟ้ามนตราวาทศิลป์
<laughs>
อันนี้เป็นแฟนซี
เจมิง เจมิงเจมิงสวัสดีลูก
มาในคอนเซ็ปต์เจมวิ่งซ่อมพัดลม <laughs> เออฮีโร่เมื่อวาน ต่อไปเป็นสีชมพูครับ สีชมพูประกอบด้วยป้ายสีนางสาวอวิกาท่าลาด ธงสีนายภูวสิทธิ์เลิศธนชัยฮิรัน ป้ายคณะสี นางสาวกัญญาแซ่เฮือ และนางสาวจิพาดาวาลินดัมเมเยอร์ นางสาวปริตาบุตรตะอังนางสาวเพ็ญพิชาอวิลา นางสาวณัฐวดีประเสริฐสุข อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสวยงามมาก ของสีชมพู <laughs> แม่ห้างน้อย ตรงตามคอนเซ็ปต์นะครับ แม่ห้างมหาเสน่ห์ โอ้โหมีการแลกเปลี่ยนกันด้วย สุดยอดมาก ต่อไปนะครับเป็นป้ายผู้นำเชียร์นางสาวออนปียาภูคองตา ต่อด้วย leader dance ของสีชมพู ประกอบด้วยนางสาววีรพัฒน์สุขสร้อย นางสาววราพรมุทิสิทธิ์ นางสาวอุไรพรบุญมี นางสาวนาราพัฒน์เนตรสุวรรณ นางสาวชนทิชาชัยสุข นางสาวอุสานิสาศรีสุขา นางสาวทิติชยาฤทัยสงฆ์นายศักดิ์พลแสงนานิตนายธนกิจปาดดีนายธีรพัฒน์เป้าจันทึก และป้ายนักกีฬานางสาววิภาดาจานแก่นครับ เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดทุกหยาดเหงื่อเพื่อขนมปิ๊บ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของสีชมพู ชอบที่บอกว่าทุกหยาดเหงื่อเพื่อขนมปิ๊บ สีสุดท้ายครับเป็นคณะของสีแสด คนที่ถือป้ายสีครับนางสาวธิรัญญา จอมมาสา คนที่ถือธงนายคุณพิสุทธิ์จันสะบัว คนที่ถือป้ายหมอลำลุ่งสุริยาวาทศิลป์นาย พรรชาทะพาและนางสาววนิดาศรีละกิจ ดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งสองสาม นางสาวพานุวัฒน์คงแก้ว นายกิติพงศ์นิกราชนายสลาวุธแย้มยวน โอ้โห มีการโยน หลังจากที่เสร็จจากการเดินให้ทุกคณะสีเข้าสแตนเพื่อ เตรียมในการโชว์ leader dance นะครับ ต่อไปครับเป็นป้ายเชียร์ลีดเดอร์ ประกอบด้วยนางสาวชลิดาอ้วนทา นางสาวศิริยากรพลแสง นางสาวชุติมาสมตา นางสาวชลดาพุทธนิ่ม นางสาวนาฬิการปานเชี่ยวชาญ นางสาวจีราพรแก่นเท้า นางสาวนัตยานามไตร และนางสาวรุ้งลาวันอุปจันทร์ครับ ต่อไปเป็น แฟนซีนะครับวันนี้มาในคอนเซ็ปต์ไปบึงหมอลำบอ โอเค เหมือนจะมี มีทีเด็ด <laughs> อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ไปเบิงหมอลำ ก่อนจะไปดูหมอลำเราก็ต้องมีการ ขยับร่างกาย เพื่อความสนุกสนานครับ
คุณครูกับเต้นหมอลำของคุณครู
โอเคครับเป็นขบวนสุดท้าย สีแสดขบวนนักกีฬา
ซูมซูมซูม ไอ้หญิงไอ้ไอ้หญิงไทยด้าสินี่ล่ะ
ก็ได้เสร็จสิ้นการเดินขบวนพาเหรดในวันนี้นะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านประธานมอบรางวัลให้กับวงโยธวาทิตทั้งสองวงครับ เราให้ตัวแทนของวงโยหรือถ่ายรูปด้านหน้าวงโยเลยก็ได้ครับ
แอดมินขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้ามีการแข่งขัน Leader Lead Dance เดี๋ยวแอดมินจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
หน้าป้ายเลยก็ได้ครับท่านประธานครับเรียนเชิญครับ